ขายทาวน์เฮ้าส์ 2 ชั้น เนื้อที่ สองร้อยสี่สิบเอ็ดจุดสี่ ตารางวา สาม คูหา อำเภอสรรคบุรี จังหวัดชัยนาท ตกแต่งต่อเติมเรียบร้อย พร้อมหิ้วกระเป๋าเข้าอยู่ได้เลย ที่จอดรถ จอดได้ทั้งด้านหน้าบ้านและด้านหลังบ้าน มี สาม คูหา คูหาที่ หนึ่ง มี สอง ห้องนอน สอง ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องโถง หนึ่ง ห้องครัว หนึ่ง โรงจอดรถ คูหาที่ สอง มี สี่ ห้องนอน สอง ห้องน้ำ สอง ห้องโถง หนึ่ง ห้องครัว สอง โรงจอดรถ สอง คูหานี้ทำทะลุถึงกัน ติดถนนเส้นหลักของหมู่บ้านทั้งสองด้าน คือ ด้านหน้าและด้านข้าง ห่างจากเส้น สามสี่ศูนย์ สุพรรณชัยนาท ประมาณ สี่ร้อยหกสิบห้า เมตร ห่างจากวัดโพธาราม หรือวัดหลวงพ่อผอม ประมาณ หกร้อยแปดสิบ เมตร ห่างจากที่ว่าการอำเภอสรรคบุรี ประมาณ สองจุดแปด กิโล เหมาะสำหรับทำเป็นบ้านพักอาศัย ทำกิจการ ร้านค้า หรือจะซื้อเก็บไว้เก็งกำไรให้คนเช่าก็เหมาะค่ะ ราคาขาย หนึ่ง คูหา สาม ล้านบาท สอง คูหา สี่ล้านห้าแสนบาท สาม คูหา แปดล้านห้าแสนบาท ราคามาจากเจ้าของโดยตรง สนใจติดต่อสอบถาม ศูนย์ เก้า สี่ สี่ หก สี่ สอง สาม หก หนึ่ง เบอร์นี้มีไลน์ด้วยนะคะ จะซื้อจะขายบ้านที่ดินติดต่อมาได้ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ทางเพจและช่อง YouTube ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ